กุญแจสำคัญคว้าชัย ONE เปิดใบคะแนน ซุปเปอร์บอน versus โนอิริ ศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เก็บตกไฟต์มวยเดือดคู่ระหว่างซุปเปอร์บอนแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งชาวไทยกับมาซาอากิโนอิรินักมวยชาวญี่ปุ่นในศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ที่สนามอาริอาเกะอารีนากรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นในวันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยผลการแข่งขันอย่างที่รู้กันไปแล้วว่านักมวยไทยวัย สามสิบห้า ปีเป็นฝ่ายคุมเกมออกอาวุธได้อย่างจะแจ้งก่อนครบ ห้า ยกจะเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้แบบเอกฉันท์ สามถึงศูนย์ เสียงป้องกันแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทเอาได้อย่างสวยงาม ล่าสุดทาง ONE ฝ่ายจัดการแข่งขันได้แสดงความโปร่งใสด้วยการเปิดเผยใบคะแนนของการชกในคู่นี้ออกมาให้สื่อได้รับรู้กันซึ่งกรรมการให้ซุปเปอร์บอนชนะทั้งสามท่าน สี่สิบแปดถึงสี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้าถึงสี่สิบเจ็ด และ สี่สิบเก้าถึงสี่สิบหก ซึ่งจุดสำคัญที่ทำให้ซุปเปอร์บอนซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์สามารถคว้าชัยได้ในไฟต์นี้ก็คือในช่วงสองยกสุดท้ายที่กรรมการทั้งสามท่านเห็นตรงกันและเทคะแนนให้ชนะ สิบถึงเก้า ทั้งหมดนั่นเองหลังจากผ่านสามยกคะแนนยังสูสีกันอยู่ของจริงซุปเปอร์บอนเหนือชั้นต้อนแต้มโนอิริป้องแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งจ้างเท่าไรผมก็ไม่ชกซุปเปอร์บอนพูดเองไม่ต่อยกับนักมวยรุ่นพี่รายนี้แน่นอนคลิปไฟต์นั้นจำจนตายเปโตรเซียนพูดถึงซุปเปอร์บอนผ่านรายการพอดแคสต์อิตาลีเบื้องหลังที่ไม่มีใครรู้เปโตรเซียนย้อนเล่าไฟต์พ่ายน็อกซุปเปอร์บอนโหดร้ายสุดในชีวิต